เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
เนี่ยต่อยชาวบ้าน
สวัสดีครับ ทีมงาน Tingtour Muaythai มอสทะเลครับวันนี้มา ได้หมึกที่พัทยาครับ เกาะล้าน
จังหวะสองต่อยจังหวะสามต่อยถูก
พี่โน
แต่สองต่อยไม่ถูกแต่สามไงท้อง
โอ้ยเยี่ยบ้านคนเดียวแม่งออโต้ไอ้จัด
มาตกหมึกได้หมึกกันครับ
พอถึงเวลาแล้วลาไปเลย
ยัง
กูไม่อยากพูดเลยน้อง
อันนี้พี่เก้ง พี่เก้งนี่เป็น กองเชียร์ของกองธรณี แล้วก็เป็น ของหลวงปู่ทิม เป็นแฟนคลับ เป็นคนที่ศึกษาประวัติ ของหลวงปู่ทิมว่าพระรุ่นนี้ออกปีไหนปีไหนนี่เขาเป็นคนตามผลงานอยู่
ชาวบ้านเลย
แสดงว่ามีเยอะ
นี่
แสดงว่ามีเยอะ
เดี๋ยวผมไปนะ
ที่รักคนต่อไป
คนต่อไปเป็นน้อยนี่ไง
พูดไหมไง
ครับ ไม่ต้องบรรยายแบบคุณแล้วครับ
ปัญญาค่ะลุงแป้นลุงแป้นคะลุงต่อยได้แชมป์กี่เส้นนะคะลุงทั้งหมดเลย
ไม่มีเลยครับ
ฮะ
ไม่มีแชมป์ครับ
จริงอ่ะ
จริง
ลุงไม่ได้แชมป์เหรอ
ไม่ได้เคยชิงครั้งเดียวแพ้รณชัย
แล้วเลย
แล้วมาต่อยรณชัยก็ชนะแล้วก็ไม่ได้แชมป์แล้วก็ไม่เคยชิงกับใครเลยอ่ะ บางคนคิดว่าผมมีแชมป์เยอะผมไม่ได้แชมป์
ใช่หนูคิดว่าลุงมีแชมป์เยอะเนี่ย
มวยเงินแสนแต่ไร้บัลลังก์
แต่คนเป็นแชมป์มาแพ้ผมทุกคน
นั่นแหละมวยเป็นมวยไม่ได้แชมป์แต่ไร้บัลลังก์ไร้บัลลังก์ ไม่มีบัลลังก์
ไม่มีบัลลังก์
ถ้าอย่างนี้ทำ
ไม่มีแชมป์
เหมือนพี่บาสนะเนาะ
ใช่
เก่งๆอ่ะแต่ก็ไม่มีแชมป์
แชมป์ชั้นไม่ถึงแชมป์ชั้นไม่ถึง
พวก
ครับไม่ถึง
แชมป์ชั้นไม่ถึง
คุณเก่งกินดูเกินตัวเลยว่ะ
เก็บยังไงโอ้โหลุงต้อย
ดูครับติดตาม
ถ้าคนรถจอดไม่เรือจอดไม่วาง
บอกลุงต้อยเก็บเบ็ดหน่อยค่ะ
น้ำหมุนอย่าหมุนอย่างนั้น
ไม่ไปเหรอคะบ้านไม่ได้มา
เก็บเบ็ด
เก็บเบ็ดแล้ว น้ำไปหมุนอย่างนั้นมันแน่นแล้ว
ชอบแบบนี้มากครับ
ได้กี่ตัวละ
บรรยากาศแบบ ภาพโอเค
ครับดูบรรยากาศ
น้ำพี่แป้ง
ยังไม่เมาค่ะ แป้งยังไม่เมาค่ะ เป็นทีมงานนักมวยที่ยอดเยี่ยมมาก
ใคร
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ใครถาม
ถ้าต้อยได้ตัวหนึ่งให้5 บาท
แต่มีความสุขกับร้องเพลงต่อยอ่ะ
บาทละ5 บาท
แต่เป็นสีอารมณ์ดี
บ่ไปใส่เลยเนาะบ่ไปใส่เลยเนาะ นั่งยกทีเลยเนี่ย
โอ้ย ลุงไปขึ้นแล้ว
นะ
ไปขึ้นแล้ว
น้ำมันแรงอยู่น้ำขึ้น
เฮ้ยเมา
ครับ
ไม่ตกตอนนี้น้ำมันยังขึ้นอยู่
เราเก็บ
เมาขึ้นเมาหมดแล้ว
เอาแล้วเก็บทำไงต่อวะ
นี่ครับเนี่ยสดๆอันนี้หวานนะ หวานอยู่
สดๆครับ
สดๆเอามาขังไว้
เนี่ยผมดูแล้วมันเลิกไม่ค่อยดีเอาออกมากินก่อนด้วยถ้าเป็นโบราณก็ห้ามเอาออกมานะเวลาเราจะไปตก
โบราณหน้าตายังไงวะ
ยังไงให้กูพูดยังไง
ก็กูถามมึงว่าโบราณหน้าตายังไง
มันรู้จักไงโบราณ
นี่หน้าตาเนี่ยโบราณ
ไม่รู้จักอะถึงถาม
เนี่ยที่เขาบอกว่าโบราณหน้าตาเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยโบราณ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โบราณโบราณโบกาโบมา
เดี๋ยวสักครู่นะ
ถามเลย
มีอะไรถามได้เลย ถามว่าเจ้าคุณนับถืออิสลามแดกหมูหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ นี่ค่ะลุงถามลุงแป้นได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ที่เราฟังพี่ซบแต่อยู่ซบอ่ะ อิสลามซ้อนด้วยกันเนี่ย แม่แดกหมูหมูต้องกินเองก็ต้องไปกินแดก
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องเรากินนะ
นักมวยพูด
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยแมนเป็นไงโอเคหลับหรือยัง
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ดูแลสุขภาพนะคะ
ครับเช่นกันครับเช่นกัน ครับ ครับเช่นกันครับ ครับครับ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เพราะมีการจ้างมันก็ไม่กิน
บ๊ายบายค่ะ
พวกมาเรือถ้าไม่กินยาเวลาเขาเมาคืนเราต้อง
ไม่ได้มันแก้ไม่ได้ครับต้องกินยาก่อน
เราสงสารเขา
ถ้าเรารู้ว่าไปไหนมาต้องกินยาก่อน
เย้ เอามาอีก
อิสลามรู้ไหม
เต็มที่กับชีวิต
เท่าไหร่ละ
ตอนนี้อยู่700เมื่อกี้100กว่า
ไปไหนล่ะ
หลบขึ้นหลบขึ้นหลบขึ้นครับ มีคนเมาเรือครับนอนอยู่ข้างบนครับหลบขึ้น
ไปแล้วเรากำลังจะเดินหน้า
นี้ กำลังเปลี่ยนสถานที่ กำลังเปลี่ยนสถานที่ พอดีมันมีน้องเขาเมาคลื่น แล้วก็เลยจะขับเรือไปหลบคลื่นหน่อยนึง
จ้า500ไม่จ้า500วิ่ง ว่ายน้ำเข้าเกาะแค่เข้าฝั่ง
5,000แก้วไหนไม่เอา
อากาศอย่างนี้
5,000ยังไม่เอาหมื่นนึงไม่
ครับวันนั้นนะ แพ้ประวิตรเพราะว่า ผมไปโดนศอกเข้าเบ้าตาซ้ายปิดเลยจังหวะยกสองอ่ะเขาทำได้จะต่อย ผมก็ดูเขาต่อยผมก็กันเงี้ยพอดีจังหวะเขาฟันศอกมา
ว่า
แล้วตอนนั้นก็
ต้อยได้ยังไงวะ
หลังด้วย
นะ
ว่า
พอจะมา โอ้โหไอ้ประวิตรชนะต้อยเฉยเลย บางทีมันไม่น่าชนะได้เลยนะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวนะเจ้ามนเหรอ รักกันจริงๆครับเราไม่มีทิ้งกันหายไปสักคนนึงครับหายไปสักคนนึงครับเราจะอยู่ทุกวัน จะลอยขึ้นมา
ไม่ควรจะลอยขึ้นมา
หายแล้วกูออกไปแล้วแม่งานที่ฝน
บอสหนีเลย
เฮ้ ชาติแล้วรอดูอยู่เนี่ย
เนี่ยเอ้ย คดีพวกนั้นแหละที่ว่าไซส์พอฟังอยู่ตรงนี้ลมแรงเลยมึง
ครับรอดูผลงานพี่ชาติอยู่ครับเนี่ย
นี่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเมา คลื่นหรือเปล่า
เมาเบียร์กินเยอะไง
เมาเรือไอ้นี่
กินด้วย
ยาวที่เรือที่อะไรนะ ก็มีป่ะ นั่งเรือยาวเลยนะแล้วเนี่ยเอาเบ็ดไปโอ้มากินโอ้โหตึงปลาหมึกอะ น้ำนิ่งนะ
ได้ยัง ยัง
ปลาเก๋าเมียปลาเก๋าจัดกันตอนนี้
หน่อยว่าแฟนคลับไม่อยากเห็นหน้า ขอตัวคอยขอตัวด้วยจำไม่ได้
ก็ผมก็ชอบนะมวยสไตล์เดียวกับผมนะตะวันฉายนะเป็นมวยดี
สามจังหวะ
ครับหลักมวยดีแต่ตอนหลังนี่ได้ข่าวว่าเสริมหมัดเสริมอะไรมา ชอบ ดูก็ชอบ
ถามพี่แป้นให้หน่อยค่ะว่ามวยสมัยนี้คนไหนเก่งบ้าง มวยสมัยนี้ใครคนไหนเก่งบ้างคะลุง
เฮ้ยแล้วฟองไปไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนครับ
ลุงแป้นก่อน
นอนอยู่ข้างบน
มวยสมัยนี้ตัวไหนเก่งบ้าง
ก็ชอบตะวันฉาย ตะวันฉายกับ เทวดาใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
ชอบสองตัว เขา ดูเขาพัฒนาได้ดี พัฒนา
อีกแล้ว
พัฒนา
เริ่มมาแล้วครับ
ชอบดูเขาด้วย
ตัวนี้พี่ต้อยจองครับ
เอาเว้ยเอาเว้ย
มีเตาถ่านแม่เดี๋ยวย่างสดๆเลย
เออ
ใครตกได้ตัวใหญ่อะ
นี่มาแล้ว
ตัวใหญ่แล้วได้ตัวใหญ่
ไม่ได้ป๋า
อันนี้ยังเล็กนะใหญ่ต้องยาวอย่างเงี้ย
แล้วไหนดูตัวเล็กนี่เป็นยังไง
พี่แป้นกินดูยัง พี่แป้นชิมยัง
ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย
ไม่พี่แป้นชิมยังไอ้สดอ่ะ
ตัวใหญ่สุดที่เราได้มาเรือวันนี้
อาการดีไหม อากาศเหรอ
อากาศดีอยู่
ฝนไม่มี
สวัสดีค่ะลุงสุชาย
แต่ดาว
รถถังเก่งไหมคะ มีแฟนคลับถามสำหรับพวกพี่แล้ว อ่ะพี่มาก่อน
ถามใครถามพี่เหรอ
ถามพี่มาก่อนรถถังเก่งไหม
ในสายตาพี่รถถัง คือได้ลูก ภาพเขาโหดดีแต่ถ้าพูดถึงเชิงมวยไทยก็ยัง ไม่ถึงระดับแต่ถ้าพูดถึงร่างกายจิตใจดีใจสู้ดี มีลูกบ้า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แต่ถามว่า
ตัวใหญ่ใครเอาพี่แป้นเอาป่ะตัวนี้
ก็ได้ในระดับหนึ่งสำหรับ
เฮียเอาป่ะ
เดี๋ยวผมจับไว้ให้
เฮีย
มวย
ไม่เขาเรียกช็อต
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ยังไม่ถึงซุปเปอร์สตาร์
ยัง
เอามากินในเบิ้ง งัวแหง
ป๋าหย่อนลงไปหย่อนลงไปเฉยๆ
โอ้นี่ตัวใหญ่ครับ งัวแหงตัวใหญ่เนาะ
อันนี้เป็น
ตา แต่เขาต่อยยากเพราะจังหวะเขาเก่ง นะเขาไม่ค่อยเดินก็กลายเป็นว่า หาว่าเขาเป็นจังหวะสาม ผมถามนิดนึงเนี่ย เขาเป็นมวยเพศนี้จะให้เขาเดินไปตีเข่าเหรอยังสามารถให้เดินต่อยหมัดฟันศอกได้ไง ไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเจอมวยประเภทไหนเนี่ยเขาต้องแก้เหมือนกัน อย่างเช่นสามารถผมต่อยสามารถต้องแก้เข่าผมจ้างคนปั้มหลบหลีกแต่ว่าการชกบนเวทีเนี่ยคุณทำได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ลุงคะมีอีกคำถามหนึ่งค่ะรถถังถ้ารุ่น เหมือนกันนะรถถังกับสำราญศักดิ์
ถ้ารุ่น
กับสำราญศักดิ์นะ
ปัจจุบันนี้ เทียบกับยุคพี่ยุคนั้น
ใช่ลุงสำราญศักดิ์นะลุงนานกับรถถัง ถ้ารุ่นเดียวกัน
โดนน็อกถ้ายุคเดียวกันนะ
ใครโดนน็อก
ไอ้รถถังดิ
รถถังโดนน็อกเหรอ
เพราะพวกนี้มันต้านไม่ไหวหรอกโดนท้องโดนหน้าโดน
น็อกนะคะลุง
แล้วยังมาเรียกว่าเข้ามาซ้ำนี่นะหงาย
ในวันนี้ก็จะโดนน็อกแล้วเนี่ยครับเนี่ย นั่งนิ่งเลย
คือว่าเราต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับ แฟนมวยรุ่นใหม่ต้องเข้าใจนิดนึงว่าทุกวันนี้นะครับสื่อเนี่ยมันมีเยอะ
พวกบีธรรมดาไม่บีบวกด้วยนะ
ไม่บีบวก
ไม่บีบวกนะ
การโฆษณา
ธรรมดา
สมัยก่อนแล้วสื่อมันไม่มีจะดังได้จริงๆเลยนะต้องฝีมือจริงๆเลยต้องจุดเด่นออกมาเลย ใช่ไหมเพราะสมัยก่อนสังเกตได้ว่าเก็บค่าดูเนี่ยเป็นล้านบาทนะ ค่าผ่านประตู200 บาท แต่ว่าคนเขามาดูเนี่ยเขาศรัทธาตัวนักมวย แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งสื่อมันเยอะ แล้วมวยเนี่ย มวยอะไรนี่เหรอเป็นเงินแสนเงินหมื่นหมดเลยสังเกตได้ แต่มวยที่เรียกแฟนมวยจริงๆแบบคนศรัทธาตัวนักมวยไม่มี
มันเร้าใจไม่มี
เพราะฉะนั้นมันเป็นยุคของมันนะครับอย่าไปคิดมาก คิดว่าคนก็จะศรัทธาคนไหนแค่นั้นเอง
ใช่อยู่ลุงมันเป็นยุคของมันนะ
ครับครับ
เวลาลุงต้อยอยู่ในรายการหนูเขาออกจากเก่งๆแต่อยู่เงี้ยเขาสบายๆ
นะดีหมด แต่เวลาเข้าสนามเปลี่ยนใจ
เอาแล้วนะหนูจะเริ่มแล้วนะทุกคนเตรียมตัวนะหนูจะรับเข้ากล้องแล้วนะคะ หนูจะสุ่มนะ ทุกคนทั้งหมด 903 คนตอนนี้นะคะหนูจะสุ่มแล้วนะ
เอายอดมวยด้วยถามหน้าเท้าด้วยนะ
หนูอยากคุยกับใครภายในเรือเนี่ยหนูให้เลือกได้หนึ่งคนแล้ว เวลาคุย ให้1 นาทีเอ้ย2 นาทีอะ2 นาทีไปเลยมีอะไรอยากคุยกันคุยได้เลยเลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะสุ่มแล้วนะ
มันไม่ขึ้นนี่ไงคันหัว หัวเนี่ยขึ้นแล้วเนี้ย จ้า ไหนไหม คันที่หัว
ใครอยากคุยกับยอดมวยค่ะอดีตยอดมวยตอนนี้นะคะเลือกได้หนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ
ปลาแม่
หนูจะสุ่มเอาเด้อ เอา5
ได้ฮะ
4 3
นี่ในสายยางเลย
2 1เริ่มแล้วนะ สุ่มหาใครดีคะ
ตอนนี้มันได้ปลา
มึงจะได้ปลาตอนนี้
ใครดี
มันเข้ามันออก
ใครอยากจะคุยกับพี่มาศพี่แป้นลุงต้อยลุงก้องลุงสำราญศักดิ์อยากเห็นหน้ากันอยากให้เขาเห็นหน้าเราหนูจะเริ่มแล้วนะทุกคนยอดมาต่องเลยดี
งาเทาด้วย
นะมีงาเทามีสำรานศักดิ์
โอเคหนูจัดเลยนะคุณวรเชษฐ์เลยค่ะ
วรเชษฐ์ไหนเอเปีย
ไอ้ร้านว่าบางคนดาไม่ต้องซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาหรอกไอ้เหี้ย
ยืนก็เมา
ก็ยังเมาเลย
กินยาแก้เมา
คนดาไม่ต้องซื้ออะไรมาหรอก
กินยาเป็นหนึ่งแล้ว
กินก่อน
ไม่อันนี้ว่าเมาขึ้นนะไม่ใช่เมาวันนี้
อ๋อเมาอย่างนี้ไม่เป็นไร
เมานี่ได้
เมาขึ้นทรมานทรมานอยู่
มึงดูของแฟนมัน ไปไม่ไหวเลย
เฮ้ยเมาขึ้นทรมานนะต้องกินยาก่อนเนี่ย
อย่ามัวอะไรร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน
ไอ้ฮะมันน่าจะไปร้องเพลงให้แมวฟังว่ะ
กูนี่นะสมัยก่อนนะกูร้อง เป็นวงนำเดอะโพเจอร์มึงเคยฟังไหมวง
ร้องเพลงสามารถหาแดกไม่ได้เลยเนี่ยบอก
ไอ้โดสมัยก่อนนี่นะ
ได้ต่อยร้องก่อนนะ
ก่อนที่กูจะมาเข้าวงการมวยนะ เนี่ย
ไว้ต่อยเป็นนักมวยแล้วมาร้องเพลงแล้วกูไม่กล้าร้องแล้ว
สวัสดีค่ะผู้โชคดีวันนี้มาแล้วนะคะจากช่องมอทะเลค่ะวันนี้หนูให้เลือกได้หนึ่งท่านนะคะที่อยากคุยกับใคร
มีสามารถมีแป้นน้อยมีดีเซลน้อยมีสำรานศักดิ์มีกล้องธรณี
ได้ยินไหมคะ
มีงาเทา
ได้ยินไหมคะ
อัฐลุงโลดอ่ะ
อัฐลุงโลด
อัฐละป่ะ
โอเคพี่อยากจะคุยกับใครคะ
คนไหนกล้อง นะคนไหนกล้อง
ลุงแป้นน้อยสาครพิทักษ์อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะ
ถามเลย
มีอะไรถามได้เลย ถามว่าเจ้าคุณนับถืออิสลามแดกหมูหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ นี่ค่ะลุงถามลุงแป้นได้เลย
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ที่เราฟังพี่ซบแต่อยู่ซบอ่ะ กินเวลาซ้อนด้วยกันเนี่ย แต่ไอ้แดงหมูต้องกินเลยก็ต้องไปกินแรง
ใช่ครับใช่ครับ
เข้าเรากินนะ
นักมวยพูดทุกคน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ย แมนเป็นไงโอเคหลับไหมยัง
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ดูแลสุขภาพนะคะ
ครับเช่นกันครับเช่นกัน ครับ ครับเช่นกันครับ ครับครับ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
เพราะมีการแก้มันก็ไม่กิน
มาเรือถ้าไม่กินยาเวลาเขาเมาคืนเราต้อง
ไม่ได้แก้ไม่ได้ครับต้องกินยาก่อน
เราสงสารเขา
ถ้าเรารู้ว่าไปไหนมาต้องกินยาก่อน
เย้ เอามาอีก
เวลาหมูมา
เต็มที่กับชีวิต
ยาย
อะไรละ
เข้าซ้ายหลบเลย
ตอนนี้อยู่700เมื่อกี้100มา
ไปไหนแล้ว
หลบขึ้นหลบขึ้นหลบขึ้นครับ มีคนเมาเรือครับนอนอยู่ข้างบนครับหลบขึ้น
ไปแล้วเรากำลังจะ
ตอนนี้ กำลังเปลี่ยนสถานที่ กำลังเปลี่ยนสถานที่ พอดีมันมีน้องเขาเมาคลื่น แล้วก็เลยจะขับเรือไปหลบคลื่นหน่อยนึง
เดี๋ยว
จ้า500ไม่จ้า500วิ่งว่ายน้ำเข้าก่อนแค่เข้าฝั่ง
5,000แก้วไหนไม่เอา
การอย่างนี้
แค่5,000ยังไม่เอาหมื่นนึงไม่
ครับคนนั้นนะ แพ้ประวิตรเพราะว่า ผมไปโดนศอกเข้าตาซ้ายปิดเลยจังหวะยกสองอ่ะเขาทำได้แต่ต่อย ผมไม่รู้ว่าต่อยผมก็กันเงี้ยตอนนี้จังหวะเขาฟันศอกมา แล้วตอนนั้นก็
ต่อยได้ยังไงวะ นะ พอจะมา โอ้โหไอ้ประวิตรชนะต้อยเฉยเลยอะ บางทีมันไม่น่าชนะได้เลยอะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวนะเจ้าคนเหรอ
เปลี่ยนที่ครับเปลี่ยนที่ครับ ที่เมื่อกี้น้ำมันแรงครับ คนเมา มีน้องผู้หญิงเขาเมา
ดูไอ้น้องไอ้น้อง โอ้ยที่5,000อะไร